4 เคล็ดลับประหยัดภาษีที่คนส่วนใหญ่ยังไม่รู้ค่ะ ข้อที่ 1 ค่ะ คุณต้องเก็บตัวค่าใช้จ่ายที่มันเกิดขึ้นจริงๆ ได้อย่างถูกต้องและครบถ้วนค่ะ ไม่ว่าคุณจะเป็นบุคคลธรรมดาหรือเป็นนิติบุคคลนะคะ มันมีผลทำให้คุณเสียภาษีน้อยลง อย่างเช่น ตัวบุคคลธรรมดาเนี่ยคุณสามารถใช้ในการวิเคราะห์ได้เลยนะคะ ว่าตอนนี้คุณควรจะยื่นภาษีแบบใช้ค่าใช้จ่ายตามจริงหรือใช้แบบเหมาจ่ายอันไหนมันคุ้มค่ามากกว่ากันนะคะ และถ้าคุณเป็นนิติบุคคลรับรองค่ะ ถ้าคุณเก็บทุกอย่างมันมีผลทำให้คุณเสียภาษีตอนปลายปีน้อยลงแน่นอนค่ะ และข้อที่2นะคะ ถ้าณวันนี้คุณรู้จุดเปลี่ยนค่ะ ว่าคุณควรจะเปลี่ยนจากบุคคลธรรมดามาเป็นนิติบุคคลเมื่อไหร่ดีนะคะ ที่จะคุ้มค่าภาษีมากกว่ากันคำตอบก็คือการที่คุณต้องมียอดขายเกิน 3 ล้านบาทขึ้นไปต่อปีค่ะ คุณเกินเมื่อไหร่คุณรีบจดตั้งบริษัทนะคะ เพราะว่ามันทำให้คุณนะคะเสียภาษีน้อยกว่าบุคคลธรรมดา เพราะว่าบุคคลธรรมดาคุณเสียภาษีได้สูงสุดถึง 35% นะคะ แต่ถ้าเป็นนิติบุคคลคุณเสียสูงสุดได้แค่ 20% เท่านั้นเองค่ะ และข้อที่ 3 นะคะ การที่ณวันนี้ผู้ประกอบการนะคะ ที่มีอายุเกิน 65 ปีขึ้นไป หรือเป็นผู้พิการนะคะ คุณสามารถใช้สิทธิ์ในการยกเว้นรายได้ 190,000 บาทแรกไม่ต้องนำมาคิดคำนวณภาษีนั่นเองค่ะ และข้อที่ 4 นะคะ คุณจะต้องมาเรียนรู้เรื่องของภาษีค่ะณตอนนี้นะคะ เรื่องของภาษีเนี่ยมันมีอยู่เยอะมากในโลกออนไลน์เลยนะคะ และถ้าง่ายไปกว่านั้นคือการที่คุณกดติดตามวิสลาไว้ค่ะ แล้วคุณจะไม่พลาดเรื่องของภาษีง่ายๆในทุกวันอย่างแน่นอนค่ะ เพราะว่าคุณต้องเรียนรู้เรื่องของภาษี เพราะมันจะทำให้คุณเสียภาษีน้อยลงค่ะ หากคนไหนต้องการที่ปรึกษาก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ TaxEasyByArisara วันนี้ไปก่อน บ๊ายบายค่ะ